저희가 마지막 에너지를 쏟고 가겠습니다, 여러분. 즐겨볼까요?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้แอดเอาข่าวคราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK มาให้ได้รับชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่น แอดขอแวะเล่าข่าวเรื่องผลงานเพลงของสาวๆ ให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะคะ โดย Paste Magazine ได้ยกให้อัลบั้ม The Album ของ BLACKPINK เป็นหนึ่งใน สามสิบ อัลบั้ม K-pop ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลค่ะ โดย Paste Magazine เขียนว่า BLACKPINK หนึ่งในศิลปิน K-pop ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมากที่สุด เปิดฉากความสำเร็จของพวกเธอด้วยอัลบั้ม The Album ในปี สองพันยี่สิบ อัลบั้มเพลงพ็อปที่สดใสและฉีกแนวออกไป ผสานด้วยดนตรีแนว อี ดี เอ็ม และฮิปฮอปอย่างเพลง How You Like That Ice Cream และ Love Sick Girls ล้วนเป็นหนึ่งในเพลงป๊อปที่ติดหูที่สุดในช่วงนี้ The Album ยังเป็นการร่วมงานกับ Selena Gomez Cardi B และแทนที่จะร้องเพลงเกี่ยวกับความรักเพียงอย่างเดียว แต่สี่สาว BLACKPINK ยังได้นำเสนอความสลับซับซ้อนในทุกแง่มุมของความรักแบบผู้ใหญ่ The Album แสดงให้เห็นการเติบโตทางดนตรีอย่างมีชีวิตชีวา จากวง K-pop หนึ่งในศิลปินที่โด่งดังที่สุด เงออ่านบทความนี้จบก็ยังรู้สึกว่าจริงๆแล้ว BLACKPINK ยังไปได้สุดมากกว่านี้อีกนะคะ งานเพลงของ BLACKPINK แต่ละเพลงมันมีเอกลักษณ์ เพลงดีแบบดีเกิน ออกเพลงไหนมาก็ดังก็ปังมันทุกเพลง และยังรู้สึกไม่เต็มอิ่มเรื่องเพลงของสาวๆเลย อยากให้สาวๆปล่อยเพลงมาอีกเยอะๆ เยอะกว่านี้ แอดจำได้ว่า Bloomberg เคยเปิดเผยว่าสาวๆบอกว่าเราสร้างสรรค์งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อมีพวกเราอยู่ด้วยกันทั้งสี่คน พวกเราอยากทำงานที่เรารักต่อไปนานๆในฐานะ BLACKPINK เงอเงอเงอแล้วจะเป็นจริงนำคำที่สาวๆเคยบอกไว้ไหม เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะที่พวกเราจะได้รู้ความจริงสักทีว่าสี่สาวจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่ไม่ใช่แอดพูดเอาเองนะ แต่ BLACKPINK Official มาลงคลิป BLACKPINK World Tour Promote Concert Born Pink Finale ที่โซลในช่อง Official และใช้เพลงประกอบคลิปด้วยเพลง Shut Down บิวแรงมาก เล่นใช้เพลงนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวของแอดที่เคยได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆเกี่ยวกับการต่อสัญญาของสาวๆว่า ถ้าสี่สาวต่อสัญญาด้วยกันจริง วาย จี จะต้องประกาศออกมานานแล้วล่ะค่ะ คงไม่ปล่อยให้เวลามันผ่านมานานขนาดนี้ BLACKPINK เอง รอบนี้ก็คงจะโยนโจทย์ให้ วาย จี คิดหนักเรื่องสัญญาแน่ๆ ทั้งค่าตัว ส่วนแบ่งความอิสระต่างๆ นานา everything ซึ่งจริงๆ แล้วบริษัทใหญ่ขนาดนี้ การดีลกันเรื่องสัญญาคงต้องคุยกันไว้ก่อนเป็นปีก่อนที่จะหมดสัญญาแล้ว และถ้าคุยกันลงตัวก็ต้องต่อสัญญาก่อนหมดสัญญา หก เดือน เพราะบริษัทที่มาจ้างงานเขาก็ต้องจองตัวไว้ก่อนเป็นปีๆหรือครึ่งปี แบบนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะมีคนไม่ต่อสัญญา ประกอบกับใน ไอ จี ของ วาย จี at official ที่เอาไว้ลงงานของศิลปินในค่าย วาย จี ในช่วงเดือนนี้ก็มีลงงานใหม่ของทั้ง ROSE และ JENNIE โดยเฉพาะ ROSE นี่มาแบบรัวๆเลย ชัดมากว่าน่าจะต่อแน่ๆนะคะ ส่วนงาน Crazy Horse ของลิซ่าก็ไม่ลงโปรโมทใดๆ แถมน้องลิซ่าเองก็ยังลงโปรโมทงานใน ไอ จี ของตัวเองอีกด้วย ไหนจะแม่เบคกบูมก็มาโพสต์เศร้าถึง BLACKPINK บอกว่าตลอด สิบ ปีไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันเลย เพิ่งขอถ่ายรูปกับสาวๆ เหมือนกับจะเก็บไว้เป็นภาพถ่ายสุดท้ายในความทรงจำยังไงอย่างนั้น แล้วล่าสุดที่ Adidas มาโพสต์ Congrats แค่ JENNIE อีก ทุกอย่างมันชี้ชัดมากๆเลยว่า BLACKPINK อาจจะไม่ได้ไปด้วยกันทั้งสี่คนนะคะ ใดๆก็ตามแอดเชื่อว่าสาวๆแต่ละคนก็มีเป้าหมายของตัวเอง ไม่ว่าใครจะตัดสินยังไง แอดพร้อม support เสมอ ซึ่งในมุมของแอด แอดก็ยังคิดว่าน้องลิสไม่น่าไปต่อแน่ๆค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นต่างกันได้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเลย เพราะเท่าที่แอดสังเกต ดูลิซ่าจะมีอิสระมากขึ้น ขนาดคอนที่จะมีในวันเสาร์ดูน้องชิลมาก และหากใครกำลังเป็นห่วงว่า แล้วลิซ่าจะย้ายไปค่ายไหนล่ะ ก็ไม่น่าต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะน้องดังมาก ดังแบบตัวเลขชี้ชัดวัดเจน ดังแบบมีตัวเลขวัดที่ชัดเจนเลย คือยอด follow ไอ จี สูงสุดอันดับหนึ่งใน K-pop ดังขนาด ไอ จี จะครบร้อยล้านแล้วว่ะต้องมีหลายที่ติดต่อเข้ามาแน่ๆค่ะ แย่งตัวกันให้วุ่นฝุ่นตลบเลย คนดังอย่างลิซ่าที่ว่าขยับตัวทำอะไร ไปอยู่ที่ไหน ไม่เคยพลาดสายตา คนต้องรู้กันทั่วโลก และเป็นคนดังน้อยคนที่จะมีทั้งคนสนใจ ทั้งคนเอาใจช่วยและห่วงใยทั้งโลกแบบนี้นะคะ และล่าสุดเพื่อไม่ให้สงสัยกันนาน ก็มีข่าวการต่อสัญญาของน้องลิซ่าจากทางสื่อเกาหลี ที่รายงานว่ามีข่าวลือว่าลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอสัญญาของ วาย จี Entertainment ที่มีมูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทไทยค่ะ ในรายละเอียดของข่าวระบุว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับอนาคตของ BLACKPINK เมื่อมีรายงานว่า LISA BLACKPINK ปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจาก วาย จี Entertainment เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน Star News ได้เผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการเจรจาสัญญาของลิซ่าที่ปัจจุบันเป็นสมาชิก BLACKPINK ลิซ่าได้รับสัญญาหลายฉบับจากค่ายเพลงทั่วโลกมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ ลิซ่าได้รับข้อเสนอจากค่ายในต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ สื่อยังอ้างว่าลิซ่าได้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาสองฉบับจาก วาย จี Entertainment โดยลิซ่าปฏิเสธข้อเสนอแรกของ วาย จี ไปแล้ว และเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอที่สอง ซึ่งมีข่าวลือว่าขนาดของสัญญามีมูลค่า ห้าสิบจุดศูนย์ พันล้านวอน ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยค่ะ นี่คือทั้งหมดจากที่สื่อระบุมานะคะ ซึ่ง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 แอดต้องขอเน้นย้ำอีกทีว่า นี่ในข่าวเขียนว่าเป็นข่าวลือนะคะ ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่
Okay.
และหากพิจารณาเฉพาะจำนวนเงินตามที่สื่อระบุมาว่า วาย จี เสนอให้น้อง สี่สิบ ล้านดอลลาร์เองแอดขอใช้คำว่าเองนะคะ เพราะที่ผ่านมาแค่ซิลีนก็ให้ค่าตัวน้องลิซ่า แปดสิบจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะ ไหนจะแบรนด์อื่นๆอีก แบบนี้ค่ายก็ได้ส่วนแบ่งไปตั้งเท่าไหร่แล้ว แล้วไหนจะแต่ละโพสต์โฆษณาของน้องใน ไอ จี อีก โพสต์ละครึ่งล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แปดโพสต์ก็ได้ สี่สิบ ล้านเหรียญแล้วจะสังเกตได้ว่าสื่อโฟกัสแค่จำนวนเงินนะคะ เหมือนจะเขียนว่าลิซ่าปฏิเสธการต่อสัญญาค่ายเพราะให้ค่าตอบแทนเท่านี้ ซึ่งแอดเชื่อว่าเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นใหญ่สำหรับลิซ่าแล้วตอนนี้ แต่สื่อลืมเขียนถึงประเด็นของรายละเอียดในสัญญา ลืมระบุถึงรายละเอียดของการทำงานของค่าย และการดูแลศิลปินของค่ายหรือเปล่าคะหรือแม้แต่เรื่องคุณภาพของงานที่ทางค่ายทำให้แต่ละแบรนด์ การอำนวยความสะดวกสบายในการดีลงานกับแบรนด์ อีกเยอะแยะมากมาย ที่น่าจะต้องเอามาพิจารณาด้วยหรือเปล่าคะ ใดๆก็ตาม แอดเชื่อว่าลิซ่าต้องเจรจาสัญญาในฐานะศิลปิน โดยเลือกจากความหลงใหลในการแสดง การสร้างสรรค์ผลงาน ความเป็นศิลปินมีศิลปะในแบบตัวเอง ความชอบความสบายใจและการยอมรับเหนือสิ่งอื่นใดมากกว่า ไม่ใช่ตัวเงิน เงินไม่ใช่ประเด็นแรกที่ลิซ่าต้องการเจรจาแน่ค่ะและต่อจากนี้ไป น้องน่าจะคำนึงถึงความสุขของตัวเองเป็นหลักแล้ว เหมือนที่น้องเคยให้สัมภาษณ์ไว้ค่ะ ยังไงที่เหลือพวกเราก็แค่รอความชัดเจนในสุดสัปดาห์นี้นะคะ ทางไหนที่ลิเลือก ทางไหนที่ลิไป ไม่ว่าทางจะไกลจะลำบากแค่ไหน แอดก็จะเดินไปข้างๆพร้อมลิเสมอจงรู้ไว้ว่าจะไปกับลิทุกที่ พร้อมอวย พร้อมซับ พร้อมเผยแพร่กระจายข่าวสารของลิเต็มที่ และพร้อมชนกับแอนตี้เพื่อลิซ่า ฉันจะขอคุ้มครองอารักขาตลอดไป แม่คลิปนี้ยาวเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆที่อยู่ฟังกันจนจบนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้าง ข่าวลือข่าวต่างๆนานาของน้องลิซ่า ยังไงมาคอมเมนต์คุยกันเยอะๆนะ เสวนากันได้เต็มที่เลยใต้คลิปนี้ อ่ะ เริ่ม สำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน ขอให้ไปทำงานอย่างสนุก ขอให้เรียนอย่างสนาน และขอให้ทำอะไรก็ตามในวันนี้ จงมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มกินอิ่มแฮปปี้ตลอดทั้งวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย